ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะ เช่นเคยช่วงนี้นำเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องสาวไหมกึ่งอัตโนมัติค่ะคุณผู้ชม น่าสนใจแค่ไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมกันค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ อาจารย์คะรบกวนช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครับ อ๋อครับผมก็อาจารย์ประมวลศักดิ์ไพสงฆ์นะครับผมตำแหน่งพนักงานราชการนะครับ ซึ่งก็กำลังสอนอยู่วิทยาลัยเทคนิคสุรนารีนะครับผม
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้ขออนุญาตรบกวนเวลาอาจารย์สักครู่นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ วันนี้อาจารย์นำเครื่องสาวไหมกึ่งอัตโนมัติ มีชื่อย่อด้วยว่าไม้แดง01ใช่ไหมคะนำมาฝากเราในวันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม
ค่ะ อาจารย์ช่วยเล่าถึงที่มาของเครื่องสาวไหมกึ่งอัตโนมัติที่อาจารย์นำมาฝากเราในวันนี้ด้วยค่ะ
อ๋อก็เนื่องจากนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับก็มีศูนย์หม่อนไหมกันเยอะนะครับเป็นที่ขึ้นชื่อกันนะครับผมของจังหวัดนครราชสีมานะฮะก็เลยได้ เห็นนะครับชาวบ้านนะครับก็ไปศึกษาข้อมูลจากชาวบ้านครับเพราะว่า ชาวบ้านบางคนนะครับก็ยังใช้มือนะครับในการสาวซึ่งทำให้ นะครับซึ่งทำให้การ ผลิตนะครับช้านะครับก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณ3 ขีดอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดค้นนะครับจะช่วยของเกษตรนะครับของชาวบ้านให้ได้ปริมาณการสาวไหมมากขึ้นนะฮะโดยทำเครื่องนี้ขึ้นมาครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเครื่องแรกอยู่นะครับผม
อืมขออนุญาตถามได้ไหมคะอาจารย์ว่าไม้แดง01นี่คือรหัสเครื่องเขาเหรอคะ
ครับ ก็กำลังจะ ครับไม้แดง01ก็คือเป็นต้นแบบนะครับ ตัวนี้เป็นต้นแบบเครื่องแรกครับที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ครับ
อืม
ซึ่งสำเร็จไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ครับก็ว่าจะปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับ
อื
ตัวนี้
มค่ะ ตัวเครื่องพูดถึงตัวเครื่องกันบ้างค่ะอาจารย์เขามีระบบการทำงานอย่างไรคะ
ในตัวเครื่องนี้ครับก็สามารถทำงานได้ในสองระบบนะครับก็คือใช้มือก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น พวกมอเตอร์นะครับในการปั่นก็ได้นะครับตัวนี้
ค่ะ
สามารถใช้งานได้สองระบบเลยครับ
ถ้าอย่างเช่นว่าช่อเอื้องจะเริ่มใช้งานตัวเครื่องจะต้องมีขั้นตอนการเริ่มต้นการใช้งานเริ่มต้นอย่างไรคะ
ในขั้นตอนนะครับก็ขั้นแรกนะครับแล้วก็ ต้มน้ำร้อนนะครับจากเครื่องต้มนะครับที่ว่าเราสามารถเลือกใช้ของเครื่องนี้ครับข้อดีคือใช้เชื้อเพลิงได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือว่าเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สก็ได้ครับตัวนี้ แต่ตัวที่ผมทำจะได้เป็นตัวใช้เครื่องต้มแบบไฟฟ้านะครับเพราะว่ามันสามารถคุมอุณหภูมิได้นะครับ ก็คือต้มน้ำให้ได้นะครับก็คุมอุณหภูมิอยู่ที่ 80-100 องศานะฮะ เพื่อที่จะให้ต้มรังไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับของเครื่องสาวไหมกึ่งอัตโนมัตินะครับก็คือ ใส่รังไหมนะครับที่เราเตรียมไว้นะฮะแล้วก็ นำเส้นไหมครับ ที่เรา เป็นฝักนะครับตรงนี้นำดึงเกลียวมาก่อนครับเพราะว่าเส้นไหมจะมีใยอยู่ครับ แล้วก็ดึงมาใส่พวงสาวตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น แล้วก็ดึงในพวงสาวตัวที่สองนะครับ แล้วก็นำ มาตีเกลียวนะครับให้ได้ประมาณ50ถึง60เกลียวนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เส้นไหมมันแตกนะครับตัวนี้
ค่ะ
ครับแล้วก็ดึงไปพวงสาวตัวที่สามนะฮะ แล้วจากนั้นก็นำ เข้าสู่ตัวไพไหมนะครับตัวนี้ตัวไพไหมก็คือ ตัวจัดระเบียบของเส้นไหมครับไม่ให้มันเวลาเราออกมาแยกตัวนี้ครับมันจะได้ทำเป็นไพได้นะครับตัวนี้สะดวกต่อการเรานำไปใช้งานด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปก็ทำการ เปิดเครื่องนะครับตัวนี้ก็สาวไปเรื่อยครับ จนกว่าฝักไหมจะหมดครับตัวนี้ก็การใช้งานง่ายครับตัวนี้เราบำรุงรักษาง่ายนะฮะ ครับผม
อาจารย์คะทีนี้จากขั้นตอนที่อาจารย์ใช้เครื่องแตกต่างจากวิธีการดั้งเดิมที่ชาวบ้านเขาใช้กันในเรื่องของระยะเวลาหรือว่า วัตถุดิบที่ได้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ต่างกันเยอะนะครับจากไปสอบถามชาวบ้านนะครับซึ่งเรานำเครื่องนี้ไปให้ชาวบ้านที่ ชมรมผ้าไหมนะครับของอำเภอเมืองยางนะครับจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับก็ เอาไปใช้เขาบอกว่าเครื่องนี้สามารถ ลดระยะเวลาเนี่ยครับในการผูกเส้นไหมได้นะครับเพราะว่าถ้าของสาววันนึงครับเราก็จะได้ประมาณแค่3 ขีดไหมเองนะครับตัวนี้ คือตั้งแต่เช้าถึงค่ำเลยครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ของผมนะครับใช้ระยะเวลาเท่ากันอ่ะมันสามารถได้ประมาณ2 กิโลนะครับ
อืม
2 กิโลไหมครับตัวนี้ก็ต่างกันเยอะครับตัวนี้
โอ้โห ค่ะก็คือทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพก็แตกต่างกันเยอะด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ใช่ผมเพราะว่าตัวนี้ของเรามันเป็นเครื่องต้มที่ว่าควบคุมอุณหภูมิไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้พวกเตาถ่านตัวนี้อุณหภูมิมันจะไม่ได้ในที่เขา
ค่ะ
ตามที่เขาวิจัยมาครับตัวนี้ ก็อยู่ประมาณ80 ถึง 100 องศาครับได้เส้นไหมออกมาดีครับแล้วก็ไม่แตกด้วยครับผม
อาจารย์คะสำหรับที่อาจารย์บอกว่ามีตัวควบคุมในเรื่องราวของอุณหภูมิอาจารย์ใช้อะไรเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิสำหรับน้ำในการต้มในครั้งนี้คะ
ไอ้ตัวนี้มันจะเป็น หม้อต้มไฟฟ้านะครับที่สามารถควบคุมอุณหภูมิในตัวได้นะครับผม ก็เราก็เซตไปที่80 ถึง 100 องศาครับตัวนี้ถ้ามันถึงอุณหภูมิเครื่องตัวนี้ก็จะตัดการทำงานครับ
อืม ค่ะ
ครับ ประมาณนั้นครับผม
ก็คือ ใช้ระบบอัตโนมัติคือระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับผมตัวนี้
ค่ะอาจารย์คะทีนี้ในเรื่องราวของอุปกรณ์กันบ้างอุปกรณ์ที่จะใช้มาประกอบตัวเครื่องนี้สามารถหาได้ในท้องถิ่นหรือนำอุปกรณ์อะไรมาประกอบบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็มีตามท้องถิ่นทั่วไปนะครับก็มีแค่เหล็กนะครับที่เราใช้เหล็กแล้วก็มอเตอร์นะครับแล้วก็ปูเล่เฉยครับตัวนี้ ครับ ตัวพวงสาวนี่ก็สามารถทำขึ้นเองได้ครับ
ค่ะ
อันนี้
คืออุปกรณ์หาไม่ยากนะคะอาจารย์
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วสำหรับที่อาจารย์ก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่านำไปทดลองใช้ในบางพื้นที่แล้ว ผลการทดลองใช้เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับผม ผลการทดลองนะครับก็คือ มันสามารถ วันหนึ่งนะครับสามารถผลิตได้ทั้ง3 กิโลนะครับอันนี้ ในการใช้แล้วก็มันไม่เหนื่อยด้วยครับเวลาถ้าเป็นของชาวบ้านครับจะใช้มือดึงใช่ไหมครับตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็เส้นไหมมันจะออกมาไม่เท่ากันครับเหมือนกับเครื่องครับ เพราะตัวนี้ผมใช้ความเร็วรอบที่ประมาณ50รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ก็จะได้เส้นไหมออกมา คือเสมอกันครับตัวนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่อง
ถ้าเป็นของชาวบ้านที่ดึงด้วยมือมันจะไม่ได้ประมาณนี้ครับเส้นไหมจะไม่เรียบครับผม
อืม ค่ะแล้วเสียงตอบรับล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ก็ผลตอบรับนะครับก็ เขาก็มีความพอใจมากครับแล้วก็เขาก็ให้ผมทำให้ขึ้นครับให้เครื่องสองเครื่องครับตัวนี้นี่ก็ทำให้เขาไปใช้แล้วครับตัวนี้
อืมค่ะ
ครับ
โอเค
มันต้นทุนต่ำครับตัวนี้
ค่ะอาจารย์ อาจารย์คะเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อรบกวนทางด้านท่านอาจารย์ถือสายรอสักครู่นะคะ
ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านอาจารย์กันต่อค่ะ